สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะครับอาจารย์ถวัลย์ วงศ์สวรรค์นะครับในรายการ The Masterpiece นะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเหล่าบรรดาดีไซเนอร์หลากหลายสาขานะครับที่จะมาร่วมคลี่คลายกับเรากับผลงานที่ดีที่สุดของเขาเหล่านั้น เราจะได้เห็นแรงบันดาลใจนะครับวิธีการแก้ปัญหาแนวทางการทำงานให้เราได้เห็นทั้งความดีและความงามในการออกแบบใน The Masterpiece ครับ สำหรับในช่วงเดือนนี้นะครับเราจะพูดถึงประเด็นมุมมองเกี่ยวกับนักออกแบบเลือดใหม่นะครับหรือที่เรียกว่า Under สี่สิบ นักออกแบบที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีเหล่านี้นะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการตีความมุมมองของโลกงานออกแบบสมัยใหม่ผ่านความเป็นไทยร่วมสมัยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า The Master ของเราจะเป็นใครแล้วผลงานที่ดีที่สุดของเขาหรือ The Masterpiece ชิ้นนั้นจะเป็นอะไรไปพบกันเลยครับ